เมื่อวานนี้วันอะไรนะ 7 มกราคล้ายๆกับเป็นวันชาติเขมร เพราะว่าเขาประกาศว่าเขาสามารถทำลายพวกเขมรแดงเนี่ยออกไปจากประเทศได้สำเร็จนะครับ เป็นวันสำคัญแล้วก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยครับทั้งประเทศนี่หยุดกันหมดเลย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าโรงงานที่มีนายทุนเป็นคนจีน ไม่ให้แรงงานกัมพูชาหยุดนะครับคุณผู้ชม ทุกคนต้องมาทำงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์ปรากฏว่าคนเขมรไม่พอใจรวมตัวกันลุกฮือ แล้วก็ประท้วงนะครับ รอบนี้นอกเหนือจากต้องมาทำงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วเนี่ยยังโดนนายทุนจีนที่เป็นเจ้าของโรงงานดูถูกด้วยว่าเขมรน่ะมันโง่ก็สมแล้วที่โดนไทยยึดแผ่นดินครับ
វាមកគេប្រទេសខ្មែរមកវាមើលគេវាថាខ្មែរយើងមកបានចាំបានវាវាយយកទឹកដីខ្មែរយើងបានតើអ្នកមានបងប្អូនជាកងទ័ពបានឈឺចាប់ខ្មែរយើងវាក្របានសៀមវាវាយយកទឹកដីយើងវាមើលងាយយើងចឹងណាអត់វាថាយើងអត់ណាគេយកទឹកដីបាន
โอ้ยสาวคนนี้ทรงเจอันนี้ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนของแรงงานนะครับออกมาเนี่ยฟาดเดือดเลยนะครับคุณผู้ชมระหว่างการประท้วงของแรงงานชาวกัมพูชาที่ตัดเย็บรองเท้าแบรนด์ดัง
อืม
รวมตัวกันมากกว่า 2,000 คนนะครับปิดถนนหมายเลข 3 ในพื้นที่ของหมู่บ้านทะลกตำบลชงรุกอำเภอกงพีศรีของจังหวัดกำปงสปือครับอยู่ในพื้นที่กัมพูชานี่แหละช่วงเช้าเมื่อวานนี้เลย 7 มกราคม วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแต่ว่าแรงงานปิดถนนประท้วงการจราจรนี่ติดขัดนานหลายชั่วโมงเลยหลังจากที่บอสชาวจีนฮะให้แรงงานทั้งโรงงานเนี่ยมาทำงานวันหยุดนักขัตฤกษ์
อ๋อ
เฮ้ยวันหยุดน่ะ
ฮะ
แล้วเป็นวันหยุดสำคัญของชาติด้วยก็คือ 7 มกราหรือวันชาติเขมรนะครับเป็นวันแห่งชัยชนะโค่นล้มเขมรแดงได้สำเร็จฮุนเซนเนี่ยก็ประกาศให้หยุดอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าแรงงานทั้งหมดมารวมตัวกันประท้วงเรื่องที่ 1 ก็คือไม่ได้โบนัสประจำปีแล้วโดนบอสจีนเนี่ยดูหมิ่นศักดิ์ศรีบอกว่าคนเขมรเนี่ยโง่สมแล้วที่โดนไทยยึดพื้นที่ไปโอ้โห
โอ้โฮ
คือจี้จุด 2 จุดเลย
หลายดอกอะนะ
จี๊ดเลย
โบนัสก็ไม่ให้
อ๋อ
เออ
แล้วยังมาจี้ใจเรื่องของการที่ไทยไปยึดแผ่นดินเดี๋ยวก่อนนะเอางี้ก่อนแผ่นดินนะแผ่นดินของเรา
ค่ะ
ใช่
เราแค่เอาคืนแต่ว่าบอสจีนเนี่ยไปจี้ว่าแผ่นดินเขมรเนี่ยสมแล้วที่โดนไทยยึดไปคนเขมรก็เลยโกรธแค้นอย่างมากนะครับมารวมตัวกันขณะเดียวกันมีพี่สาวเป็นพี่สาวอินฟลูท่านหนึ่งคนเขมรนี่แหละชื่อว่าแอนนาออกมารายงานข่าวใน TikTok นะครับคุณผู้ชมว่า ประท้วงก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่กัมพูชาโดนไทยรังแก ต้องให้แม่แองเจลิน่ามาช่วย
โอ้
อะไรนะ
แองเจลิน่าโจลีนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังสัญชาติอเมริกันนะครับ ปัจจุบันเธออายุ 51 ปี คือเป็นระดับ A-list นะ แล้วอินฟลูสาวคนนี้เนี่ยอาศัยว่าแม่แองเจลิน่าเนี่ยเคยได้สัญชาติกัมพูชาแบบยกสัญชาติให้เขาฟรีๆ ขอหรือเปล่าไม่รู้
เอา
ค่ะ
แต่ไปยกสัญชาติให้แม่แองจี้ แล้วแม่แองจี้เนี่ยทุกวันนี้ถือ2สัญชาติ คือสัญชาติอเมริกันกับสัญชาติเขมร เพราะฉะนั้นเนี่ยเขมรมองว่านี่คือบุญคุณล้นหัวแองเจลิน่าโจลี่ควรจะต้องย้ายขายบ้านที่ลอสแองเจลิสแล้วมาอยู่เขมร เพื่อที่จะช่วยแสดงพลังเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนเขมรอีกทางหนึ่งครับ
គេមិនដឹង Angelina Jolie គឺគាត់ស្រឡាញ់ខ្មែរយើងខ្លាំងមែនតើយកកូនខ្មែរទៅធ្វើកូនគាត់ទៀតទៅអែមណាឥឡូវនេះគេ move មកខ្មែរ soon និយាយទៅ report ហ្នឹងគេចុះពេញសារព័ត៌មានហ្មងដំបូងខ្ញុំគិតថាតែ fake ដឹង fake ដឹងតែដល់ពេលមើលទៅដូចជាមិន fake ទេលយខ្លាំងខ្ញុំនិយាយមែន cannot wait និយាយមែនបើ she មកផ្សព្វផ្សាយខ្មែរអែមខ្លាំងមែនតើតារា Hollywood ដែលល្បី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 គ្មានពីណាខ្ជូតខ្លាំងគាត់ខ្ជូតហ្មងចាំមើល Let's see guys ឃើញគាត់ដាក់ផ្ទះគាត់នៅខាង Los Angeles នឹងដាក់លក់ទៀតដើម្បី move មកខ្មែរដោយសារតែខ្មែរដូចជាគាត់មានសញ្ជាតិ ខ្មែរ។
โอ้
โอ้ดีใจอ่ะ
อินฟลูสาวคนนี้ปั่นข่าวนะครับ คุณผู้ชมบอกแองเจลิน่าโจลี่จะขายบ้านที่ลอสแองเจลิสทิ้งชีวิตที่อเมริกา แล้วย้ายมาอยู่กัมพูชา
เพื่อ
เพราะเธอถือสัญชาติกัมพูชาด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นข่าวดัง ดังขนาดถึงขั้นที่ว่าสื่อเขมรยักษ์ใหญ่อย่าง The Khmer Times
ค่ะ
ยังตีข่าวเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมลงผ่านเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ
โอ้โฮ
บอกว่าแองเจลิน่าโจลี่เนี่ยจะย้ายมาอยู่เขมรจริงๆ เพราะว่ากัมพูชานั้นเป็นเสมือนบ้านหลังที่2ของเธอ แล้วยังมีการลงบทความทวงบุญคุณ เรื่องที่เธอเนี่ยถือสัญชาติเขมรด้วย บอกว่าคือเธอเนี่ยได้สัญชาติเขมร เธอเปรียบเสมือนเป็นคนเขมรคนหนึ่งแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศเนี่ยได้อีกทางหนึ่งผ่านชื่อเสียงของตัวเธอ
อ่า
ดังนั้นแองเจลิน่าโจลี่ควรจะขายบ้านที่อเมริกา แล้วก็ย้ายมาอยู่เขมรแบบถาวรนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดใครจำได้อย่างรุ่นพี่ต้นจำได้
เอ้ยอะไรนะฮะ
รุ่นพี่ต้นจำได้แองเจลิน่าโจลี่ดังมาก
อ่า
ลาล่าคอฟ Tomb Raider
จำได้
Tomb Raider หนังเรื่องนี้ถ่ายในกัมพูชานะครับ
เออ
เธอเนี่ยถือ2สัญชาติ เป็นสัญชาติอเมริกันโดยกำเนิด แล้วเขมรเนี่ยมายกสัญชาติให้เธอเป็นกรณีพิเศษเพื่อขอบคุณ ที่ตัวเธอเนี่ยมาตั้งศูนย์พิทักษ์สัตว์ป่าที่พระตะบอง แล้วเธอก็สร้างชื่อเสียงจากการที่เธอเนี่ยเป็นนักแสดงนำมาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Tomb Raider ที่ปราสาทตาพรหมจนตอนนั้นโอ้โห เขมรดังระดับโลกคือก็เหมือนกับทุกประเทศแหละ
ที่ได้รับการไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่ได้บอกว่าเฉพาะประเทศไทยคือทุกประเทศที่ภาพยนตร์เรื่องไหนใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำหนังแล้วหนังเกิดดังขึ้นมา
เออ อืม
ที่นั่นก็จะมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนักท่องเที่ยวเนี่ยแห่อยากจะมาเยี่ยมเยือนที่ไทยก็ไม่อยากจะบอกว่าพรุนทั้งประเทศนะ
โอ้โฮทุกจุด
ก็มาถ่าย ไอลีโอนาร์โด ดิคาปิโอไม่เห็นเราต้องให้สัญชาติเขาเลย
โอ๊ย ทะเลไทยนี่คือกลายเป็นแบบว่าดังไปเลย
คุณจะเอาเรื่องไหนล่ะ จะเอาเรื่องไหนจะเอาจังหวัดไหนล่ะประเทศไทยมีเต็มไปหมดแต่ไทยก็ไม่เคยไปเรียกร้องว่านักแสดงพวกนั้นควรจะมาเป็นปากเป็นเสียงให้
มีหมดอะ
ครับ
แต่ตอนนี้เขมรกดดันนะครับว่าแองเจลิน่าที่ถือสัญชาติเขมรด้วยแล้วก็มาถ่ายหนังที่เขมรอ้อเธอรับเลี้ยงเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กกำพร้า
ค่ะ
นะครับเป็นเด็กกัมพูชาเอาไปเป็นลูกบุญธรรมซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยเขมรก็มองว่าแองเจลิน่าเนี่ยไหนๆก็มีความเกี่ยวข้องกับเขมรเนี่ยในทุกมิติอยู่แล้วลูกของเธอคนหนึ่งลูกบุญธรรมก็คือลูกแท้ๆตามกฎหมายเพราะมีการรับรองนะครับคุณผู้ชมก็เป็นคนเขมรเป็นเด็กเขมรดังนั้นแองเจลิน่าก็คือคนเขมรดังนั้นขายบ้าน
ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นช่วยเขมรหน่อย
ไปขายบ้านที่อเมริกาแล้วย้ายมาอยู่เขมรมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนเขมรโอ้โหทีนี้เริ่มมีกระแสกดดันทั้งประเทศเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมทีมงานแองเจลิน่าคือดาราดับ A-list เนาะ
เออเขาตอบไหม
เขาจะมี PR คอยดูแลให้ออก
ค่ะ
ตอบไหม
มาเปิดเผยว่าแองเจลิน่าไม่สะดวกพูดเรื่องนี้
เออเขาว่าไงพี่บอล โอ้
อันนี้ส่งสัญญาณว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
การไม่พูดเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอรู้ว่าเธอพูดออกไปไม่เป็นผลดีกับตัวเธอในทุกกรณี
ครับ
ทางการทูตไม่พูดแปลว่า
yes ถ้าการพูดนะแต่นี่คือไม่พูดไปว่า
อันนี้สงวนท่าทีไม่ขอยุ่งเพราะว่าถ้าบอกว่าไม่ย้ายโดนเขมรด่าแน่นอนแต่ถ้าบอกว่าย้ายอ้าว
ไม่ยุ่งอะไม่ยุ่ง โอ้ อืม
ตกลงคือเธอถือหางเขมรใช่ไหมเห็นไหม
ยังไง
อ๋อ
คือ
ไม่พูดดีกว่า
พูดอะไรออกไปก็ไม่เป็นผลดีต่อตัวเธอเพราะฉะนั้นทีมงานแองเจลิน่าบอกว่าไม่สะดวกพูดเรื่องนี้
เออ ค่ะ
ก็คือไม่อยากจะเกี่ยวข้องด้วย
ตอนนี้ ฮอลลีวูดขยายกันทั้งวงการแล้วเฮ้ยเราเคยไปทำอะไรที่เขมรมาวะ
<chuckles>
ครับ
เดี๋ยวมันจะเอาเราไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงหมดเนี่ย
จริง ขนาดน้องลิซ่ายังโดนเคลมไปเลย
งงกันหมด ประหลาดที่สุด
เคยเห็นป่ะ ถ้าแองเจลิน่าคิดจะพูดนะเธอพูดมาตั้งนานแล้วเพราะว่า
อุ๊ยเธอ call out หลายเรื่องนะ
คือเอาเข้าจริงนะคุณผู้ชมแมดด็อกที่แองเจลิน่ารับไปเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยเป็นเด็กเขมรก็จริงแต่เอาไปตั้งแต่เล็กมากจำความไม่ได้ทุกวันนี้แมดด็อกคือเด็กอเมริกันคนหนึ่ง
เออ
ไม่พูดเขมรเลยไม่พูดเลย
พูดภาษาเขมรไม่ได้
ไม่เลย
เป็นอเมริกันชนเต็มที่
คือเขาไม่ได้มีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเขมรเลย
แล้วบ้านนั้นก็รักมากนะ
ใช่แต่เพราะนั้นเขมรจะไปเคลมว่าเขาเป็นครอบครัวคนเขมรนะไม่ได้
รักกันมากลูกก็เยอะมาก สะดวกแบบนั้นจริงๆใช่ไหมเนี่ย คือเราดูไกลๆแล้วเรารู้สึกว่า เอาที่สะดวกใจแล้วกันแต่เราไม่สะดวกใจเลยลักษณะแบบนี้
ครับ